สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ครับมาพ้อกันที่บ้านสะแกครับ ตำบลสะแก อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้อง เจอพ้อกับเซียนแห เซียนปลา เซียนสะดุ้ง
ซื้อโบนะครับ พี่น้องซื้อโบปักเสื้อ
พี่ๆ น้องๆ เซียนก็มากันหลายครับพี่น้อง
ลงทุนนะครับ
ไปเบิ่งบรรยากาศด้านหลังครับ พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศครับ
โอ้ย เอาแต่ยอดติดตามก็พอแล้ว บ่ต้องเอาปลาหรอก
ตอนนี้ไอ้เซียนแหก็ลงหลายแล้วครับ มาลุ้นนำกันครับว่าปลาสิหนาบ่ครับมื้อนี้ครับ มาจากหลายที่หลายทางครับ หลายจังหวัดครับมื้อนี้ครับ เป็นปลาธรรมชาติครับพี่น้อง ติดตามลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อีกจักหน่อยก็สิได้ลงแล้วครับ เจ๊นวลกับลุงก็เตรียมสะดุ้งลงแล้ว เช้าๆ ก็สิย้อนแสงนิดนึงนะครับพี่น้อง ย้อนแสงหน่อยนึง เอาครับ ใกล้สิฮอดเวลาแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยว เท่าไหร่ล่ะเวลา
ตอนนี้ประมาณ 8 โมงครึ่งครับ เซียนแหก็เตรียมพร้อมแล้วครับ เซียนแหเตรียมพร้อมแล้ว ปลาขึ้นพี่น้อง ปลาใหญ่ขึ้น
มันนิ่งเนาะ
เปิดก่อนแล้วครับ หนึ่งแล้ว สองตามแล้ว เปิบ เอา สามแล้วครับ ตามแล้ว เอา สี่ เอา ตามแล้วครับ สี่แล้วครับ
กำลังสานอยู่ก็มี
มีคนเปิดก่อนแล้วครับ
ได้ยังเขาหว่านมายัง
หว่านสี่ปากแล้วครับ ตอนนี้ยังบ่มีคนตาม <laughs> เซียนแหยังเงียบอยู่ครับ หว่านแล้วสี่ปากเนาะ ปลาใหญ่ขึ้นครับ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
ปลาใหญ่ขึ้นครับ บื้อ เอาแล้วเอาแล้วเออเออเอออะแล้ว เอออะเอออะว่าทำนี่ สีแหสีปากวานแซ่น้ำไปแล้วครับ ตอนนี้เอออะเอออะแล้ว
โอ้ให้รอกรรมการจุดพลุ
เอาจุดแล้วครับเอาเอา เอา เอา
เขาก็ส่งเสียงเลยก็เอาเลยว่ะ
ไม่บอกบ่ออกเด้ <laughs> ปลานี่แหไผ่จวดจวดแล้ว ไกลๆผมครับโอ้ย้อนแสงพี่น้อง ยังเงียบอยู่ครับพี่น้องบ่ทันเห็นปลาขึ้นจักโต ไม่มีไผเอาปลาขึ้นจักโตครับ ปลาขาวกับบ่ทันเห็นครับ <laughs> ตัวนึงแหละครับ <laughs> สะดุ้ง ปลาตะเพียนนะ หนึ่งแต้ม เป็นนะครับของลุง
มาแล้วบาด นั่นเออมาแล้วตัวนึงอ่ะ
ขึ้นลงหันครับ
ต่ำบ่
ปลาบึกครับปลาบึก ครับ
ว่ามันตำเหียมันปลาอยู่
โอ้
2 โลอยู่
โอ้บ่
ใส่2 โล
2 โลบ่แม่นดอก เดี๋ยวนึงก็มีสี่
โอ้บิ๊กวาย
อันนี้บึก
โมแมนบึก
บึก
เออโมแมน
ขามันต่ำไหมขามันเสมอ
แม่น ไปว่าบิ๊กวายไอ้เทโพอันนี้โอ้โมแมนเทโพมันบิ๊กวาย เพราะว่า มันมีฟัน คันบ่มีฟันนี่บึก
นี่
ใส่ใหญ่ๆอยู่ครับ ปลาอย่างโน
เอาคือบ่ถือเนาะ โอ้ปลาขาว
ทางฟัง นี่ครับปลาได้แล้วตัวนึง โอ้ปลาโจกครับปลาโจก ครับ ตัวใหญ่เติบครับ ปลาโจก นี่ครับพี่น้องปลาโจกใส่ยังไง ใส่โล่ครับ
แมน
ปลาโดได้แล้วปลาโด
ปลาโดครับ ปลาโด บักโดไงครับ ปลาโดไงครับโดดตามเลย ปลาหยังนี่ครับมัน ปลาโจกอีกแล้ว ปลาโจกปลาโจกครับ โจกโจก
เอาก่อนหนึ่ง
โอ้ตีแห้งครับ
ตัวไหนสิมาพี่อย่าเอาเด้อ
ปลาโจกไงปลาโจกไง โอ้ตีดีครับ
แตกก็บ่ถือคือกันหรอกอย่าว่าแต่บ่แตก
นั่นได้ปรากฏแล้วตัวนึงปรากฏดิ
ปรากฏเรา ปรากฏปรากฏ
กองเชียร์เพิ่นก็มาครับ
มันตุ๊ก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 ตัวเศร้าอยู่
ไปเอาไอ้กระติกน้ำมาเอาไอ้
ปลาขึ้นคางดังนะครับปลาใหญ่
ใส่ปลาใหญ่ไหนใส่เพิ่น ใส่เพิ่นได้อยู่บ่
บักโดไง เต้นต่ำ มาแล้วครับมาแล้วครับ
แม่นั่นตัว นั่นปลาอีหยังเคินปลาหยัง
ขาวสูตร
ฮะ
ขาวสูตร
ปลาสูตร
อ้วนครับ
เด้อมันได้ตัวใหญ่เลยเด้อ
ตาได้ปลายัง ปลานิ่นครับตาได้ละหมานแล้วหมานแล้ว ปลาหยังปลาอู้ปลากดก็ได้ครับนี่ตาได้ปลากดตัวนึง
ไป นี่ กด
เม็ดเด้อ ตัวใหญ่
ยกบ่ไหวได้เลย คันเข้าสะดุ้งนี่ยกบ่ไหวได้ปลาตัวนี้นี่
ปลาเก้ง
มันถือยากกระถึกใหม่วะ
น้องเอ้ย ตัวใหญ่
เข้าอีกแล้วครับ สะดุ้งครับ ปลาโจกไง
โอ้ย ปลาพอแลนโตนี่จะลุกบ่แลนเนาะ มันพอแลนอีหลี
บักใหญ่เลยครับ ใส่น่ะ ปลาโจกไงครับ ว่าเนี่ย อยู่หั่นละ อยู่หั่นละ ข้างหลังเจ้าพุ้นละ มันบ่มาพี้ดอก มันมุดลงหั่นละ เอ้ย โดดออก โอ้ ได้แล้วครับ เอ้ย เอ้ย หลุดแล้วพี่น้อง หลุดแหซ้ำ ครับ ปลาได้อีกแล้ว
ไข่ตัวเบ้อเลย
โล 70 บาทเขาก็ต่อดอก ไม่ไข่เลย
เก้งใหญ่ครับพี่น้อง
เก้งใหญ่เลยวะ เงียบจังวะ ปกติมันสิสูนแหแตกๆๆๆ แม่บ่มีเลย
กินนวลปลาขาวสองตัว
เอาไปอีปลาเจอเลย
ครับ เพิ่นว่าปลาใหญ่ดึงเฮือเพิ่นถอยเลยครับ เกือบล่มครับ ปลาใหญ่ติดอยู่แหนั่นครับ ติดอยู่แหไพจวดเลยครับ ดึงเรือเพิ่นจนถอยหลังเลยครับ ครับ ลงได้อีกแล้ว อู้ แม่ไข่เลยครับ
เก่งไงเลย
ระวังเงี่ยงนะครับ อุ้ย เบิ่งปลาเก้งแม่ไข่ครับ
โอ้ ปลาสร้อย
ได้อีกแล้วครับ
จะได้ปลาตัวใหญ่ๆ เลย ปลาเก้งใหญ่มากเลย
โอ้ แล้วก็อันลูก
ปลาโจกครับ ปลาโจก โจกไง ห้าวแล้วครับ ปลาใหญ่ดึงแหเพิ่น เพิ่นห้าวแล้ว อยู่บ่ครับ ปลาใหญ่เพิ่น เออ บึก ครับ นั่นครับ โอ้ ตาได้ปลาเก่งอีกแล้ว
ไข่คะนี่ เอ๊ะ งานเธอนอนตรงนี้นะ
ใส่ไงครับนี่ โอ้ สนเข้าแล้วครับ สนเข้าแล้ว ทิ้งตับ โอ้ นี่ นี่ครับ ตาเพิ่นได้ นั่น เป็นฝูงเลย มาเป็นฝูงเลยนี่ครับ นั่น โอ้ เก่งไงอีก ปลาเข่งตัวใหญ่เลย หยัง นี่แหละ <laughs> ปลาดึงแหไป <laughs> สายกระไดหลุดไป ปลาเพิ่นเอากล้วยมาฝากครับ เอากล้วยมาฝาก
สองคนกูเด้อนี่
ขอบคุณหลายๆ ครับ กล้วยหอม กล้วยหอม ตึ๊บ
พี่เด้อกล้วย กล้วยหน่วยเดียวก็กินกับสองคน เดี๋ยวหน่วยเดียวกินบ่เบิด มันใหญ่โพด
หน่วยใหญ่
อิ่มเบิดมื้อก็เนาะ มาบ่ไหว ทั้งนี้เนาะ มัน
ครับ ปลากดใหญ่ครับ นี่เพิ่นได้ปลากดใหญ่
เพิ่นได้ละ เพิ่นเหียบมิจิลีทั้งพี่ได้ละว่า
ตะเพียนครับอันนี้
พี่น้องเอ้ย ปลากระเพียนตัวบักอย่างใหญ่เลยทางพี่เอ้ย
มา มา มาติ
ไปกันได้ละเงียบมิดจิลีเนาะ ทางพี่มานมาน
มีแต่คนเป็นกลุ่มอยู่
เอาไปดีๆ เห็นบ่พี่น้อง
มีแต่คนเป็นกลุ่มกับคนกลุ่มแล้วบัดเทื่อนี้
ปลาบ่กลุ่มดอก คนปลากลุ่ม
อุ้ย ปลาหยังไง โอ้ ปลาโจกใหญ่ อุ้ย
ปลาโจก ปลาโจก
นี่ครับ โจกใหญ่ โจกใหญ่
โจกคือกันแล้วเว้ย
โอ้ เกือบ 2 โลพุ้นครับนี่
พี่เด้อ ครับ โจกเราพี่
โอ้
อีหลีตัวละเนาะ ตัวบักอย่างใหญ่
ครับ ใหญ่
เอาโชว์เพิ่นแน่ โชว์เพิ่นแน่ โอ้ย มาเด้อ มาเด้อ
มาอีกเหรอ
แต่ว่ากวาดปากถุงลงเลยสิเต็มไว้กว่า
ครับ มาครับ ปลากาย 2 โล
ตัวเดียวเท่านี้ละ
ลามไปหนองน้ำเลยครับ ครับ มันก็ได้อยู่ครับ พอได้อยู่ครับ นี่ อุปกรณ์มีตัวงาม นี่ครับ พอได้ต้มอยู่ ปลาหยังกินนี่ ไอ้ตัวน้อยๆ ไอ้เกล็ดน้อยๆ ตัวใหญ่ๆ นี่ปลาหยัง เขาเอิ้นปลาหยังครับนี่ เขาเอิ้นปลาหยังนี่ เกล็ดน้อยๆ นี่ ปลาอีหยังวะนี่ นี่ นี่ของเพิ่นก็ได้อยู่ครับนี่ โอ้ ได้ใส่ใหญ่ๆ หลายตัว โอ้ นั่นรอดตัวนั้น ถุงขาดบ่ โอ้ ได้ฮอดปลาค่อ อู้ ปลาโจกตัวหนึ่ง ปลาตะเพียนใหญ่ตัวหนึ่ง อู้
ปลานิลตัวหนึ่ง
ปลานิลตัวหนึ่ง ได้อย่างละโต <laughs> หมานอยู่ครับ เออ ปลาโจกใหญ่สองโตพุ้น ได้คู่มันพอดีนั่น โจกใหญ่สองโต เออ ลุงกะหมาน นี่กะหมานเพิ่นได้ มีแต่แม่ใหญ่นะครับนี่ ปลาเก้ง อู้ ปลาตะเพียน อู้ อันนี้คุ้มอยู่นี่
200 พุ้นเด้อนี่อยู่นี่
ครับ 200 พุ้นเด้นี่ ปลาใส่ใหญ่ๆ งามๆ เลยครับ เจ๊นวลครับ ดูสิ เจ๊นวลได้เยอะไหม <laughs> เจ๊นวลได้ปลาโจกใหญ่ตัวหนึ่ง ได้ปลากายตัวหนึ่ง ตัวนั้นก็มีปลาขาวหน่อย ปลากุ้ม
ไม่มีปลา
สี่ห้าตัวครับ เจ๊นวลเก็บแล้ว เออ นี่ปลานกเขาครับ ปลานกเขา
เขาตาแดง
อันนั้นปลาหยัง ปลาสูบบ่
ปลาสูบ
โอ้ ปลาจก
ขายโลจังได๋ปลานี่เพิ่นขาย
ปลาจกใหญ่ตัวนี้
ปลาจกใหญ่
ขายโลจังได๋ปลานี่
เซียนแหก็ยังเหลือหลายอยู่ครับ ปูน มากันสู่ก็ยังมีครับ บ่เห็นหรอกครับ หาพ่อค้าปลาบ่เห็น พ่อค้ารับซื้อปลา <coughs> จักไปทางใด ไปเพิ่นจะเมือนั่นล่ะ บ่เห็นก็เอาเมือบ้านเท่านั้นตัวนี่ บ่เห็นเลย เงียบ การหิ้วปลากลับคืน ไปหาอันผู้รับซื้อปลาก็บ่เห็นครับ
อันเพิ่นรับซื้อบอกกันแม่อยู่จัก 10 กิโลนี่ล่ะ
ครับ บ่เห็นเพิ่นเลยแม่ ครับ เดี๋ยวเอาปลาเมือบ้านเอาปลากายตัวหนึ่ง <laughs> ว่าสิขายพอได้ค่าบัตร บ่เห็นครับ มากลับแล้วครับพี่น้อง โอกาสหน้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พอได้ต้มอยู่มื้อนี้ <laughs> โชคดีมั่นๆ ทุกคนครับ สวัสดีครับ